ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ ครับท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวครับมาเลือกงัวคือเก่าพี่น้อง อยากได้งัวไปเลี้ยงหาบ้านในพ่อซอกบ้านเห็นครับนี่ครับแม่ลูกเด็ดๆเด้อครับเด้อ เอาครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่ที่พะยุงฟาร์มครับพิกัดกับอยู่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้มีแม่ม่านแม่ลูกเด็ดๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อนันต์ทัวร์นะครับแล้วก็สวัสดีปาอนันต์ครับมื้อนี้พอกันคือเก่าครับ กับพยุงฟ้าบ้านเขียวแล้วก็ กับทีมงานนะครับ
มื้อนี้มาครบทีมเลยเนาะ
ขายเมาขายคุ้มครบทีม
ครบทีมค่ะวันนี้
อันดับแรกครับ
มีขุมมาฝากค่ะ
นี่
อ่า มีไส้ เอส เอ็ม แอล คือเก่าด้วยค่ะราคา
ครับ
ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งฟรีปลายทางไปเลยค่ะ
นี่ โอ้ครับ
จัดโปรค่ะ อ่าสำหรับเบอร์โทรกะ ศูนย์หกสี่แปดสี่เก้าสองเก้าหนึ่งสอง ค่ะ โทรมาได้ค่ะ
ขึ้นไว้อยู่นี่นี่ขึ้นไว้น้ำกันเลยเนาะ
แมนค่ะ มี มีทุกไส้ค่ะ เอส เอ็ม แอล เหมือนเดิมค่ะ
อืม
สั่งได้ค่ะ
ครับทางเลขาเลยครับมีหยังอีกบ่
เอ่อเลขามีงัวมามาฝากค่ะ
จักโตครับ
เอ่อ ตัวหนึ่งค่ะ
อืมมีเทละโต
ทีละตัวก็พอ
ตัวผู้คือตัวแม่ค่ะ
<laughs> ตัวผู้ค่ะผู้รอ
เออโอ้พอพันพอพัน
ตัวพัน
อ่ะครับบัดนี้
ขอพันครับ
ทางพยุงฟาร์มเฮา
มื้อนี้ดิพาไปเบิ้ง
จากรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มีประมาณสิบห้ารายการครับ
สิบห้ารายการโอ้ย
กะสีด้วนๆนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าแดดดีมื้อนี้แดดดี
อืมถือว่าแสงสีดีเนาะมื้อนี้เนาะ
นะครับแล้วการที่ขอฝากไว้นะครับเพราะว่า อ่าต่อไปพยุงสิได้ทายทำสลับกัน กับยูนี่แน่หรือว่าอาจจะทีมงานสาวแหล่หรือทีมงาน
อืม
อาที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับ
อืม
กาสิมีอันนี้คือสาขาหนึ่ง
แม่น
สาขาสองพยุงสิเฮ็ดอยู่บ้าน
โอ
อีก้
อยู่อยู่บ้านไหนครับบ้านไหน
หมองหนึ่งครับตำบลเดียวกันอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคานะครับ
ตำบลเดียวกันเลยเนาะ
แม่นครับตำบลเดียวกันแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืมอืมครับผม
นะครับผมก็ ไปเบิ้งไปหาได้ทั้งสองหมองได้ครับผม
กะ พี่น้องก็รอติดตามชมไปเรื่อยๆด้วยครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้เฮามาเบิ่งกัน ตัวแรกเบอร์หนึ่งครับบัดนี้แดงแดง
ตัวแรกนะครับเบอร์หนึ่งเป็นแม่ ท้องนะครับท้องหาเดือนท้องก็พริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดง
ส้นสูงร้อยสี่สิบบวกประกันส้นสูงครับ
อืม ท้องที่ใดเพิ่นครับเนี่ย
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
แล้ววันนี้คนถามเลยวันนี้ว่าคือหัวท้องสองท้องสามคือผมไม่ได้เบิ้งเขาไม่ได้เบิ้งอย่างคือเพิ่นไหมครับผมเบิ้งลักษณะนมกับ พวกเครื่องขันเจ้าเบิ้งเขาทีพี่น้องเพิ่นเบิ้งเห็นไหมครับ
อืม
มันมีการแหลก
อืม
นั่นแหละครับ
เอาพี่น้อง
อันนี้ประกันตำหนิครับตำหนิประกันหนึ่งเดือนทุกตำหนิภายนอกภายใน
หนึ่งเดือนเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มครับ
ราคาเด้ครับเบอร์หนึ่ง
ที่นี่ที่เดียว ราคาเปิดที่สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันครับเบอร์หนึ่งต่อรองเนี่ยบนเนาะครับเนี่ย สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน ส่งฟรีเลยลูกครับ
ส่งฟรีเลยโล อ่านี่คือเบอร์ที่หนึ่งแดงแดงพี่น้อง แดงจึงคืงเลยอืม
แดงแสบตาครับ
อ่านี่มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับบาทเนี่ย เบอร์ที่สองนี่ก็แดงสูสีกันเนาะ
ครับ
เบอร์นี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวที่สองท้องครับพี่เอารถโจครับสี่เดือนครับ
อืมท้องสี่เดือนกับวิเอลโลโจ
ครับ
โอ้เพิ่นนี่
ไงสูงครับ
มันถ่ายงามเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับ เบอร์สอง
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันคือกัน
แม่นครับแม่ไงนะนะครับ
อ่ะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองราคาเดียวกันเนาะ สามหมื่นห้าพัน สูงนี่น่าจะร้อยสี่กว่าเนาะ
ครับผม
สูงน่าจะร้อยสี่กว่าร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
เบิ่งหนอกไงได้ตัวนี้หนอกไงขาตรง ขอบตาขอบหูดำ น้ำใต้น้ำล่างนี่ดี เล็บสวยเล็บสวยโอ้บันท้ายไหม เดี๋ยวสองงามครับเบอร์ที่สอง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนี่โอ้ขนาดเลยพี่น้อง นี่ครับราคา สามหมื่นห้าพันทั้งสองเบอร์เลย บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามท้องหาเดือนกับแจ็คพอตครับ
ทองหาเดือนกับแจ็คพอต
แม่นครับนี่อ่างลงไงเหรอครับนี่
เครื่องดำล่ามได้ตัวนี้เนาะ
ห้าหกเดือนแล้วเหรอครับนี่
อืมประมาณนั้นเนาะทองเนาะ
แม่นครับท้องไงอ่างลางแล้วครับ
กับแจ็คพอตร้อยล้านนี่บ่
แม่นครับ
ทองที่ใดนอนนี่เนาะ
บักแป๊บนึงครับ แป๊บนึง
ครับบัดเนี่ย ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ราคาสามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันด้วยครับเด้อเบอร์สาม ความสูงนี่อยู่ประมาณ
ความสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเมนี่ได้พี่น้องได้เมนี่เครื่องดำล่ามด้วยครับเนี่ย มูเครื่องดำล่ามนี่ให้ลูกมักจะให้ลูกดี ข้อขานี่ก็ ถือว่าตรงทั้งคอทั้งเล็บครับเลยก็ถือว่าสักดีนมนมงามสุดโตครับ นี่ก็ลูกในท้องนี่ตัวใดเพิ่นก่อน
ลูกในท้อง ลูกในท้องเป็นของแจ็คพอตครับ
อืมตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนี่เบอร์สามได้พี่น้องเด้อสามหมื่นสองพันเนาะ
แม่ครับสาม
ย้ำย้ำกันครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทเบอร์สามครับ
ยังไงอ่างครับ
บาทนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สี่ครับบาทเนี่ย เบอร์ที่สี่ ท้องกับพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับ ช็อกโกแลตครับสี่เดือน
ท้องกับช็อกโกแลตสี่เดือนลูกไดนอในท้องอยู่เนาะ
ลูกสองครับ
ลูกสองถือว่าสดเนาะโอ้ตัวนี้เนื้อหนังดีพี่น้องแน่นๆเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ครับแน่น
ข้อหนาขาตรง นุ่มแหลมดีครับเพื่อนนี่
แม่นครับ
มันท้ายเครื่องกระติดดำหอมค้นหาไงเขาเปิดราคาได้หลายเลยครับเบอร์สี่
สองหมื่นเก้าพันออกค่ารถเองครับ
โปรตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันพี่น้องออกค่ารถเอง
แม่นครับโปครับสาวเก้าครับ
เศร้าเก่าด้วยครับเด้อสองหมื่นเก้าพันพี่น้องออกค่ารถเองทองรับประกันให้แน่นอนครับโอ้ ตัวนี้ขางามด้วยนี่ เป็นขางัวผูครับขาหลัง ดินดีเนื้อดีหนังดี นี่พี่น้องหนาหลัง ข้อหนาเล็บสวย นมนี่โอ้สี่
สดครับสดสดสด
สดสดแห้งกันตัวนี้เนาะ
ครับนี่ยังสดก็เก้าอีกครับเบอร์
บานนี้มาเบิ่งเบอร์ที่ห้าครับบานนี้
เบอร์ที่หายสดก็เก้าครับ เบอร์ที่ห้า ท้องสี่เดือนกับหมูตัน
เป็นท้องแรก
ท้องแรกสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับนี่
สูงร้อยสิบห้าบวกท้องแรก
นะครับท้องแรกหูหูครับ
โอ้หัวแดงยืคืงเลย
แม่นติดโบสครับ
อ้าวเครื่องดำราคา
เปิดที่สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าคือกัน
สาวเก้าอีกแล้ว
เบิ่งดากกักบาทโอ้มันนี่หางามครับหางาม เบิ่งได้พี่น้องพุ่นล่ะโค่นหางเครื่องดำปื้อๆเบิ่งเหลี่ยมนี่น้ำน้ำพี่น้องคอครับคอ นี่ครับเศร้าเก้าเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่หาครับสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่ได้ง่ว
ออกค่ารถเอง
ได้ง่วงงามไปเลี้ยงได้ครับนี่ เด็ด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 
ไหลมาใส่เอาเนี่ยบุตรมาไหล
ครับบัดนี้
ครับผมต่อไปเป็นโปเป็นเข่าชุดโหมดแม่ลูกครับ
แม่ แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่แม่ลูก
แต่ว่าลูกไปไรมากอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
ครับเบิ้งแม่ก่อนนานๆไงครับ
แม่ลูกลูกแม่ซื้อสองในสามมันบ่
แม่นครับ
ซื้อสองในสามนี่แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้องสี่เดือนครับ เค เอฟ เจ็ดสองครับ
โอ้เจ้าสีประดู
นี่ครับ
บัดนี้ลูกลูกเพิ่นตัวนี้บ่
แม่นครับ
เอ้ยมันใหญ่หรอกบ่อยากอยู่นำแม่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ลูกแม่ลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกโค้มตัวครับ
ลูกโคมโตจักเดือนแล้วครับแม่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเพิ่นอยู่ประมาณ
สิ
ชนปี
สิส้นปีแล้วเนาะ
แม่นครับสีชนปีสีชนปีครับ
สิส้นปีได้พี่น้องเนี่ย สูงเนี่ยอาจจะร้อยสามสิบห้าบวกแปะแปะร้อยสี่เนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็ร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่ร้อยสี่สิบบวกเอาครับพี่น้องซื้อสองในสามนี่เขาเปิดราคาได้ครับ
เปิดสี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นกับอีกห้าพันล่ะพี่น้องนี่ ได้สามตัวเด้
สามตัวไปเลยครับ
ลูกเพิ่นเครื่องดำดีดี ลูกก็โตใหญ่อยู่เด้ครับนี่ใกล้สิได้ทับได้จักหน่อยนี่ นี่ทั้งหางทั้งก้นเพิ่นนะครับแม่กันหนาหนา นี่เบอร์ที่หกเด้อครับเด้อสี่หมื่นห้าพันชุดแม่ลูกซื้อสองได้สามครับ เอาเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมาต่อเอาครับนี่ ถือว่าราคาดีแห้งเนาะ
แม่นครับ
เอาถือกว่านี่ขายเกลี้ยงตับครับสุงวด <laughs> ว่าเพิ่นขายถือก ต่อมาเบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เจ็ดแม่ลูก แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องครับแม่ท้องแม่ท้องได้สี่เดือนครับ
เบอร์ที่เจ็ด
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ทอง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ สี่เดือนเด้อครับเบอร์เจ็ดนี่แม่เพิ่นน่ะ
ครับผม
บัดนี้ลูกสาวเพิ่นนี่จักเดือนครับนี่
ลูกสาวเพิ่นกับอยู่ว่างหกเดือนครับหกเจ็ดเดือน
อยู่ประมาณหกเจ็ดเดือนหัวพ่อบ่ ลูกสาว บ่หัวพ่อเนาะ
บ่ฮู้พ่อครับเป็นงอคมโต
โอ้ให้ลูกเก่งได้นี่ครับโค้มโตให้มาระดับนี้นี่คันแม่นทับเลือดดีๆเข้าไปนี่คักเติบนี่ครับลูกก็สิ
แม่นครับ
สูงน่าจะร้อยสามสิบห้าแล้วล่ะครับลูกประมาณร้อยสามสิบแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าเห็น โอ้ยเพียงตาผมพี่เนาะ เบอร์ที่เจ็ดครับชุดแม่ลูกชื่อสองในสามนี่ ราคาได้ครับ
สี่หมื่นห้าพันครับ ได้
สี่หมื่นห้าพัน
ได้ท้องพร้อมได้แม่ท้องครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ลูกงามครับลูกงาม
แล้วก็ลูกแม่สาวหัวรุ่นครับ
ลูกแดงงามซ้ำหัวโล้นธรรมชาติพอแม่นบ่
แม่นครับ
ถือว่าโคมนี่นี่เด็ดเด็ดเด้อครับเด็ดอยู่ที่ ลูกมันงามให้ลูกงาม นี่เอา สี่หมื่นห้าพันเด้อครับเด้อเบอร์เจ็ด บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่แปดครับ
เบอร์ที่แปดครับ
เบอร์ที่แปดนี่ลูกแค่งามคักบาดนี่ โอ้ลูกพ่อใดเนาะเด้งหน้าหนานี่เนาะ หูพ่อบ่ครับ
บ่มีครับบ่มีประวัติครับ
เบอร์ที่แปดบ่มีประวัติ
อ่าเป็นลูกสาว เบอร์ที่แปดเป็นลูกสาวทศพลครับ
อ๋อมีอยู่บ่
แม่ครับลูกสาวทศพลแม่ผสมหุตตันครับ
ลูกสาวทศพลแม่ผสมฮุตตันผ่านจากรอบแล้วครับ
ผ่านนะครับใกล้ใกล้เลยครับผ่านรอบบ้านรอบแรกรอบสองเลยแม่กำลังอ้วนครับนี่
ไก่ผ่านรอบแล้วเนาะ โอ้ โอ้ผ่านแล้วผ่านสองรอบแล้ว
แม่นครับ
บานนี้ลูกนี่จักเดือนครับเนี่ย
ลูกอายุประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน ลูกใด
ห้าถึงหกเดือน
ลูกใดเพิ่นครับ
ตัวนี้ที่เพิ่นบอกกับประมาณลูกแรกเลยครับนี่นี่ลูกแรกม้วนหัวได้เขากันเดียว
อืม
สดๆอยู่ครับ
ถือว่าดีสด แม่นี่ให้ลูกดีครับ
แม่นครับ
เบอร์ที่แปดเปิดราคาไว้หลายไหมครับ
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องนี่อ้าวสามหมื่นเก้าพันครับแม่เครื่องอมแต่ว่านมดีคอเล็บกะ ใช้ได้ดีบือเรื่องเห็นครับ สีออกเม็ดเขานะครับเด้อสีเม็ดเขา แต่ว่าให้ลูกเก่งเลยนี่
แม่นครับ
เป็นงัวโพนดีครับ น้ำใต้น้ำรางย้อนโอนต้น
สวยๆเลยครับอันนี้
เป็นงัวโพนดี
สายชอบกาแฟลูกสีแดงครับ
บันนี้เบอร์ใดครับบันนี้ เบอร์ที่เก้าโอ้บันนี้แม่ออกสี
อันนี้เบอร์เก้าครับ
กาแฟ
แม่นครับ
ลูกออกสีแดงโอ้
ลูกแดงครับแม่ผสมแจ็คพอตลูกเป็นลูกสาวพริกแดงครับ
แม่ผสมแจ็คพอตท่านผ่านรอบไป
แม่นครับลูกได้ห้าหกเดือนครับ
ลูกได้หาหกเดือน
แม่นท่านได้ผ่านครับลูกที่สองครับ
อืมลูกตัวที่สองเพิ่น
แม่นครับ
โอ้สวยเด้อ มื้อนี้มีแต่ลูกงามๆมาพี่น้อง แม่สีบ่งามแต่ว่าลูกสีงามงามพุ่น
แม่นครับ
เอาแบบนี้แหล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาหมูให้ลูกดีๆนี่ล่ะ พุ่นน่ะป้าดเถอะ โก้ขนาดเลยถ้าพ่อดีมันก็ให้ดีเด้ล่ะบัดนี้เนาะ เบอร์เก้าแม่สูงหลายไปเลยครับเบอร์เก้า
เบอร์เก้าแม่ร้อยสี่สิบบวกครับ
ราคาครับ
ราคาสามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพัน ซ้ำงัวแม่บ้านครับราคา
ได้ลูกพร้อมเห็นลูกแล้วครับสวยๆ
ได้ลูกพ่อแม่กระทับไว้บ้านพารอบเนาะ
ครับผม
เนี่ยพี่น้องลูกงามบ่เบิ่งอีกรอบเนาะครับเนาะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อน้ำใต้น้ำล่างย่างเบิ่งอีหละโอ้ข้อแม่ อ่าได้คมนี่ไป พ่อใจแท้แน่นอนครับมันงามพี่น้อง
แอนครับ
บัดนี้พามาเบิ่งเบอร์ที่สิบ เบอร์ที่สิบนี่
เบอร์ที่สิบเป็นแม่ลูกครับ
เอาล่อลูกก่อนเนาะลูกทางไหนล่ะ เบอร์ที่สิบล่อลูกกันครับ ครับพี่น้องเบอร์สิบแม่ลูกโอ้
เบอร์สิบแม่ลูกสวยๆนะครับเบอร์ที่สิบแม่ผสมฮุตตันลูกสาวช็อกโกแลตครับ
มัน ตัวนี้ลูกสาวช็อกโกแลตจักเดือนครับ
ตัวนี้อยู่ที่ห้าเดือนครับ
ตัวนี้ลูกสาวช็อกโกแลตหาเดือนป้าดหนาคักที่พี่น้องเลยเบิ่ง
แม่นครับ ลูกไม่ใช่เด็ดๆเลยครับ
มีแต่ลูกงามๆเลยเบอร์เก้านี่ก็คักเบิ่งเบอร์สิบแห่งคัก แม่บ่ปานใดแต่ลูกงามครับเอาแบบนี้แหละพี่น้องแม่สูงหลายไปเลยครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่ร้อยสี่สิบบวกครับ
เบอร์สิบนี่แม่ลูกงามๆนี่ครับเปิดหลายไปเลย
เปิดที่สามหมื่นห้าพันครับ
โอ้ ผู้ใดเดี๋ยวโคมนี่ไปเนี่ย ปีบเลยล่ะ สามหมื่นห้าพันครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำล่างเพิ่นเบิ่งแข้งเบิ่งขาลูกสาวเบิ่งบันท้ายครับบัดนี้ อืมเอาพี่น้องเบิ่งคักไป ผมว่ามันคักอยู่เด้แม่นี่เนาะให้ลูกมึงข้อผมนะครับ ข้อนี่ย่นคักย่นแน่เด้อนี่พี่น้อง เบอร์ที่สิบเครื่องแม่กระดำดีอ้าว ราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันหนึ่งไหมพี่น้องนี่ไหม
พอไปเป็นแม่แยกลูกง่ายๆหนาๆเลยครับ
เบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ด แยกลูกง่ายๆหนาๆครับ ลูกเพิ่นเอาไปแล้วครับอันนี้แยก จัดเลยครับแม่ง่ายๆหนาๆสิครับประกันส้นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเพิ่งได้ลูกมาอ่าตัวหนึ่ง
อืม
เปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นกว่าพันไปทับเอามันบ่
แม่นครับถ้าเอาไปเลี้ยงอ้วนนี่ได้กับว่าขาดครับ
อืมหนึ่งหมื่นกว่าพันโอ้พี่น้อง เนี่ยสบายสบายเลยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์สิบเอ็ดเด้อครับเด้อ
เบอร์สิบเอ็ดครับต่อไปเบอร์
หนึ่งหมื่นเก้าพันมาเบิ่งคองเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งนมดีเด้อครับเบิ่งหนอกเบิ่งนมอ้าว
สิบสองครับ
เขาท่าอะไรพี่น้องราคาถือครับอยู่เนี่ย
เบอร์สิบ
มีเท่าไหร่กับบ่เหลือเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันขายถือนี่ นี่ครับ ครับบัดนี้ซุ่มแม่สาวน้อยบ่
อันนี้แม่สาวพ่อผสมครับสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สาวพร้อมผสมสูงร้อย
แม่นครับ
สูงร้อย
สี่สิบบวก
สี่สิบบวกแน่นอนเนาะ
พร้อมผสมเลยครับนี่
พร้อมผสมเลยเบอร์สิบสองครับพี่น้อง
แม่นครับ เบอร์สิบสองเปิดที่สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันนี่ครับข้อไล่ๆสายบอยขอบตาดำขอบหูดำเขาแต่งไว้คอแข้งขาครับพี่น้องเบิ่งตรงดี
บท สดสด
ลำโตยาวครับเครื่อง ดำ พ้นหางโอ้ใหญ่ลำหางตรง นี่ครับพี่น้องราคาสองหมื่นกว่าพันนั่นบ่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับ
อ่าสองหมื่นห้าพันครับพี่นี่ ราคาถึงแห้งครับพี่นี่ มีมาสำไรกระบอเหลือ ครับพี่น้องย้อนมันราคาถึงเนาะ
แม่นครับของดีของมีประกันครับ
ประกันในพร้อม
ซื้อใส่ดีเบิดครับว่าแต่ของดีแวะก็มีประกันแน่นอนประกันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า บันนี้เบอร์ที่สิบสาม
เบอร์ที่สิบสามเป็นสาวเพื่อนครับหัวรุ่น นะครับพ่อผสมเพื่อนครับ
สีบักยางแดงเลยตัวนี้
แม่นครับสองหมื่นห้าพันเดือนครับ
สองหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
เบอร์สิบสามพร้อมผสมเพื่อกันนั่นบ่
แม่นครับ
สูงนี่ประมาณร้อยสี่ห้าเดี๋ยวบ่ สี่ขึ้นเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่ดิพี่น้องตัวนี้เราเราก็เหลี่ยมงามพร้อมเนาะตัวนี้เนาะ ทองมันใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ทองใหญ่
แม่นครับ
สองหมื่นห้าพันครับเบอร์ที่สิบสาม
แม่นครับ ครับผม
นี่โอ้บันท้ายหน้าหนา ขาดีๆสีเข้มๆพร้อมผสมนะครับเด้อเบอร์สิบสอง
สีเข้มครับพร้อมผสมนะครับ
สิบสามราคาเดียวกันครับสองหมื่นห้าพัน
ครับผมเบอร์สิบสี่และเบอร์สิบสี่ครับ
เบอร์สิบได้เนี่ย
เบอร์สิบสี่ครับ
เอาสิบสี่ก่อนสิ
แม่นครับ
มาเบิ้ง
ตัวนี้เป็นโปรสาวแหล่ครับ
มาเบิ้งเบอร์สิบสี่ครับ เบอร์สิบสี่สิบสี่ตัวบักเง่า อาลาดเพื่อนนี่มาจะใส่เนี่ย โอ้ขาไปทั้งหมดเลย เบอร์สิบสี่
ตื่นตกใจว่าเถอะครับเบอร์สิบสี่เป็นแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวคือกัน
สาวพร้อมผสมมือกันเปิดสองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันครับเบอร์สิบสี่สูงนี่ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลำตัวเงาครับมันตื่นง่วนหน่อยเหมือนกัน ตื่นงวดเตี้ยพี่น้องเต้นบางอย่างเก่งเลยนี่คอเชียงคาติดดำมาครับสองหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
เบอร์ต่อไปครับบาทเนี่ย
เบอร์ต่อไปนะครับ
เบอร์
นี่ครับของสาวเหล่ครับ
อันนี้ของสาวแหล่เต้เนี่ย
ของสาวเหล่
เบอร์ที่ยังเลยเนี่ย
บ่มีเบอร์ครับ
เบอร์ บ่มีเบอร์เบอร์พิเศษ
เบอร์พิเศษ
เบอร์แขน โจโก้เลยพี่น้อง <laughs> ตาหักแต่ ง่วงการ์ตูนติ ราคาเด็กครับ
เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยครับ
เก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยบาท
มีเยี่ยมบัดนี่พี่น้องห่าวใส่เลยเด้นี่หันเด่นซี่เราเนี่ย
เบิ้งครับกินครับ
จักจักปีแล้วท่านพ่อปีไป
วันดีสิ้นดีครับออกค่ารถเองครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
เก้าพันเก้าร้อยบาท
เบิ้งครับปุ่มเฟียงอีกเขียนตายย้อนเฟียงครับมัน
กินหยาดีเนาะ
เฟียงเงาๆครับ
ห้วยมูนี่มันซีนเนี่ยบ่ติดมันเนี่ย
อันนี้ผูกผูกใกล้อันสังกะสีผูกใกล้รถบ้านรถดำรถสิบล้ออะไรครับ
เล่มกินหมด
งำกินวัดครับนี่
<laughs> กินสุดแนว
กินทุนนี้ครับนี่
โอ้อันนี้ของสาวแดดเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
เบอร์พิเศษ
ไข่แมนบ่คล้องคอไว้คาบคอสาวแหล่กินเลยนะครับเนี่ย
โอ้เป็นตาฮักครับ
มันว่าเป็นหัวครับ
มานี่มาเบิ่งเพีย
ปากแดงๆครับ
สาวแหล่มีเด็ดๆด้วยครับแม่พอพันบักไงเล่มบาน
เบิ่งค่ะอนาคตพอพันธุ์ค่ะ
อืม พอพันบักไงเลย
นี่ค่ะ
อันมันลูกพ่อใดเนี่ย
ลูกพ่อ เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูกพ่อ
อันนี้เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ค่ะ
จักปีจักเดือนแล้วครับ
ได้สิบเอ็ดเดือนค่ะมานี่เนาะ
สิบเอ็ดเดือน
ค่ะนี่ค่ะ
บักหนาเลยเนาะโอ้โหเบิ่งขาครับขาใหญ่ขาตรง
หานาเลยค่ะ
เบิ่งไข่ดำไม่ไข่ใหญ่ตัวนี้ไหม
ไปไงค่ะ
บักไงเลยครับ องศาถือว่าเขาทาขาหนานี่
เหยียดตรง
ปัดขาสร้างครับยืน
เหยียดตรงดีค่ะ
ตรงกับ หนอกตั้งโจโก้
หนารอดเลยค่ะ
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนค่ะ
บรรท้ายเปิดเปิดนุ่นๆตุ้นๆกล้ามเนื้อนี่หลาย ขานี่ตรงเหยียดดี
ค่ะ เหยียดดีค่ะ
ค้นหางไง พอพันครับอยากได้ไปเป็นพอพันก็เอาโทรมาราคาเปิดร้านเลยครับ
เปิดได้สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นห้าพัน
เนี่ยค่ะหูหูเชื่องเชื่องเลยค่ะนี่จับได้ใบได้นี่
ปาดหน้าตาเนี่ย ไงเนาะ พูดเนาะ อันนี้สิบเอ็ดเดือนด้วยครับนี่ความสูงได้ร้อยสามหาไป
อ่า
ได้แล้วเนาะ
ปั๊มได้ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วความสูงนี่ได้แล้ว
เบียดเบียดค่ะ
บิดเบียดนี่แล้วเอา
ร้อยสามสิบห้า
มันก็สิบเอ็ดเดือนนึงเนาะ
เนียนค่ะ
คันส่วนได้พ่อทับสองปีนี่มันจะบ่ ร้อยหกสิบอยู่
ใครกำลังตรงครับ
เนื้อนางม้าเต็มค่ะ
อืม แข้งขาใหญ่โอ้ตัวนี้ครับเป็นตา เป็นตาเหรียญอยู่งอตัวนี้แข้งขามันใหญ่มันบึกดี
ถ้าสนใจกับเขามาเบิงอยู่ฟาร์มได้ครับสาขาหนึ่งคือ
ครับ
บ้านนาขาตำบลนาขา
นี่ นี่คือสาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งครับบ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับบริหารงานโดยอ่าซี
ครับ
อี โอครับ
ครับบันนี้ค่ะ
แล้วก็เลขา
สาขาสองพันเห็นเนาะ
สาขาสองกับเร็วๆภายในเสาร์อาทิตย์นี้ครับขันทัน
ไว้ไว้นี่ละอ้าว
นะครับเพราะว่าปลานั้นที่ได้ไปเปิด
อืมพี่น้องถามเบิ้งนะครับเด้อ
ครับไปเบิ้งรับรองว่าโปรเด็ดครับ
กับเป็นงัวแบบเดียวกันนี่พ่อใหญ่
กับเป็นงัวเกรดเกรดอ่ามันมีงัวร้อยทรงนะครับเป็นงัวพวกงัวขุนไว้กะถือว่าเป็น
อ๋ออ๋อ อยู่หัน
อีกระดับหนึ่งนะครับเป็นงามอีกระดับหนึ่งแล้วก็ราคาที่ตี
อืมอืม ครับผม
drop ลงมาอีกระดับหนึ่งจากถ้าเปิดการรอชมครับ
ครับผม ครับ
ของถูกก็มีแต่ที่เนี่ยติดตามสามตัวหมื่นห้าครับ
มี
นี่ครับ
โอ้ถามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเพิ่งครับ
สาขาสองครับสามตัวหมื่นห้าเนี่ยมันสิห่วยสิบ่ซ้ำ นี่ซ้ำตัวนี้เหรอวะคือนี่ยังกว่านี้อีกโอ้
ใหญ่กว่านี้ครับ รุ่นรุ่นนี้ครับเป็นแม่ลูกสามตัว
โอ้แม่ลูกสามตัว
แม่นครับเป็นแม่แล้วก็ได้ลูกสาวแล้วก็ได้ลูกผูกตัวหนึ่งเป็นสามตัวครับ
อืมอืม อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ครับคันพี่น้องสนใจนะก็โทรติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ สามารถเข้าเบิ่งได้ทุกมื้อ
ครับ
นะครับผมการประกันเขาประกันหนึ่งเดือนทุก
ทุกตัว
ทุกตำหนิทุกตัวนะครับตำหนิก็คือสากลนี่คือตำหนิพวกขาทกหางดอกหางด่างพวกนี้นะครับแต่แต่วันเวลาการประกันว่าเป็นสากล
เนี่ย
เพราะแล้วแต่ละฟาร์มจะประกันกี่วันแต่ทางเราประกันที่
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนทั้งภายนอกภายในมดลูกว่ามดลูกออกว่ายังประกันหมดครับแต่ว่าบ่ประกันแต่หมันเพราะเราไม่สามารถไปตรวจซื้อหมันของคนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องสนใจกับเขามาเลยครับผม
อืม ครับ ครับเดินทางมาชมไทยครับพ่อกันชิปหน้าชิปไม่ชิปต่อไปครับผมมานั่นทั่วพยุงฟาร์มพร้อมด้วยเลขาเพิ่นน้องแหล่เนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ